สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมนะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับนวัตกรรมกระเป๋าสะพายจากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากปัญหาขยะถุงพลาสติกในปัจจุบันเป็นปัญหาสำคัญ และยังไม่มีแนวทางในแก้ไขในประเทศอย่างถูกวิธี พวกเรานิสิตจึงเล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และต้องการหาแนวทางในการสร้างผลประโยชน์ให้กับเรื่องนี้ จึงนำเอาถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ใช้แล้ว อันเป็นสิ่งใกล้ตัว นอกจากนี้ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มยังมีอัตราการใช้ในครัวเรือนที่มากขึ้น และเกิดขยะจากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มมากขึ้นในปัจจุบัน จึงเป็นที่มาของกระเป๋าสะพายถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ
แนวทางการแก้ปัญหา ปัญหาเรื่องการกำจัดขยะจากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม โดยการนำไปปรับเปลี่ยนจากขยะให้กลายเป็นนวัตกรรมที่สามารถมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากการนำถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มมาสร้างเป็นนวัตกรรม ยังช่วยลดโลกร้อน และยังสามารถสร้างรายได้ให้ตนได้อีกด้วย ความสอดคล้องกับ บี ซี จี ไบโออีโคโนมี ช่วยสนับสนุนสินค้าทางเลือกที่ได้ประโยชน์จากการที่นำขยะมาใช้ อีกทั้งยังช่วยลดโลกร้อนและลดปัญหาจากขยะ Circular Economy ช่วยลดปริมาณขยะโดยการนำมารีไซเคิล คือการนำกลับมาใช้ใหม่ Green Economy ช่วยลดโลกร้อนและลดบริเวณขยะพลาสติก อีกทั้งพลาสติกที่นำมาใช้ยังมีประโยชน์ต่อสังคมอีกด้วย
หลักการ เอส ดี จี เอส ที่เกี่ยวกับนวัตกรรมของพวกเราก็คือ เป้าหมายที่ สิบห้า ปกป้อง ฟื้นฟู และสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน จัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ต่อสู้การกลายสภาพเป็นทะเลทราย หยุดการเสื่อมโทรมของที่ดิน และฟื้นสภาพกลับมาใหม่ และหยุดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ช่วยลดปัญหาขยะบนดิน ประโยชน์จากการนำถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มมาทำเป็นกระเป๋าสะพาย จำนวนในจำนวนขยะในสังคมก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน จึงได้มีการแก้ปัญหากันอยู่หลายทาง ซึ่งทางหนึ่งที่เลือกใช้ก็คือ การนำขยะมารีไซเคิลเพื่อนำกลับไปใช้ใหม่ ซึ่งหนทางนี้ก็ถือว่าเป็นหนทางที่มีประสิทธิภาพ และยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับขยะเหล่านั้นอีกด้วย ซึ่งนอกจากจะช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้สมาชิกในชุมชน และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ให้สามารถพึ่งตัวเองได้อีกด้วย ประโยชน์ของถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม สามารถที่จะนำมาทำเป็นของใช้ได้ เช่น กระเป๋าจากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม เพราะถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม สามารถที่จะหาได้ง่าย มีอยู่ทุกที่ กระเป๋าจากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มนั้น สามารถนำมาเป็นสินค้าโอท็อปประจำหมู่บ้าน เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน อีกทั้งยังสามารถนำสิ่งของที่ใช้แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์ได้ และช่วยลดขยะมูลฝอยภายในครัวเรือน อีกทั้งยังเป็นสินค้าที่มีราคาไม่แพง ทำให้สามารถผลิตและจำหน่ายได้ง่าย นอกจากนี้ไม่ใช่แค่ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มที่สามารถทำได้อย่างเดียว เราสามารถที่จะนำซองอื่นๆมาได้มาทำได้อีก เช่น ซองกาแฟ ซองขนม ซองน้ำยาซักผ้า อื่นๆ เป็นต้น
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ